โย่เจ้
ว่าไง
เป็นไงบ้าง กักตัว 10 วัน กินมาม่าจนเบื่อเลยดิ
โคตรเบื่อเลยอ่ะ ถามมาได้
วันเนี้ยเป็นวันครอบครัว ว่าจะแบบซื้อหมูกระทะมานั่งกินด้วยกันอะไรเงี้ย เสียใจด้วยนะที่ไม่ได้มากินอ่ะ อดอ่ะ
เออ ถ้าโทรมาอวดไม่ต้องโทรมาแล้วนะ
เอ้า สุขสันต์วันครอบครัวเจ้
อ่ะ ไหนว่ากินหมูกระทะกันไง
ก็เราเนี่ยเห็นเจ้กินมาม่า ก็เลยอยากกินด้วย
เป็นไงบ้าง คิดถึงเจ้กับแม่ไหม
คิดถึงมากเลยอ่ะ อยากกอดมากเลย
อุ๊ย กอดตรงนี้ก็ได้ มา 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 มา
โอ้ย มา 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 กอดกูนะเจ้
นะ